เป็นคลิปรีวิวมวยปล้ำ อันที่ 2นะครับผมวันนี้ ถ้ารีวิว WFW นะเป็น Ultimate Warrior นะฮะ กางเกงสวมใส่สีเขียวรองเท้าสีขาว สนับศอกตรงขาวมันสีชมพูนะฮะ ตรงนี้ก็ตรงไรหน้าก็มีสีส้มสีชมพูสีเขียวสีดำสีเขียวสีชมพู แล้วก็สีส้มปลอกแขนก็เป็นสีชมพูสีเขียว ตรงนี้ก็มีสีส้มสีเขียวสีชมพู เหมือนกัน ข้างนี้ก็จะแตกต่างกว่าข้างนี้นะฮะก็มีส้มเขียว กางเกงในก็เป็นเขียวนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ราคาซึ่งยังไม่ค่อยแพงนะแต่ว่าหายากเหมือนกันนะกว่าผมจะได้มารอนานเลย รอยาว ขออภัยครับ วันนี้ Ultimate Warrior ตอนนี้เป็นซีซั่นที่47นะครับ ผมจะให้ดูสอบวันนี้ นะครับผม วันนี้ Ultimate Warrior ของเรา ลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปหน้าจะรีวิวตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรหรือตัวอะไร ต้องติดตามชมดูคลิปหน้าครับอย่าลืมกด คอมเมนต์ข้างล่างและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปทุกตอนนะครับกด Subscribe ให้เลย กด Subscribe ก็มีรางวัลมาแจกให้นะใครกด Subscribe 1คน จะ ของฟรีนะเป็นมวยรูปมวยปล้ำตัวเล็ก ใครอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ ไทม์นะ ตั้งชื่อ วันนี้ครับ วันนี้ไทม์ขอลาไปก่อนซะในเก้งไทม์วินเนอร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ และสวัสดีครับผมฝันดีนะครับ